สวัสดีครับผมณภัทร์ฟาร์มควายไทยนะครับผมมากับช่อง Thaiban Studio วันนี้เราจะมาอัปเดตควายงามในคอกณภัทร์ฟาร์มควายไทยนะครับผมหลังจากเราไม่ได้อัปเดตมาเป็นเวลานานแล้วนะครับเนื่องจากด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับผมในของคนเนาะส่วนของวัวควายก็โรค lumpy skin นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือมันเริ่มสางหายไปบ้างแล้วนะครับก็เลยได้กลับมาทำ YouTube ก่อนที่จะไปดูของดีดูของเด็ดฝากกดติดตามนะครับผมช่อง Thaiban Studio ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ มา ต่อไปเราจะมาดูแม่แรกครับผมของณภัทร์ฟาร์มควายไทยเลยนะครับ มาชมกันเลย ครับผมแม่นี้ชื่อแม่ทองกวาวนะครับผมแม่ทองกวาวนี้นะครับผม อายุเจ็ดปีนะครับกับความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามเซนติเมตรนะครับผมเป็นควายสายอีสานขนานแท้เลยนะครับควายนี้มาจากจังหวัดยโสธรนะครับผม มาจากบ้านตาดทองเป็นหมู่บ้านกล่องข้าวน้อยข้าวแม่นะครับผมก็ลักษณะของควายตัวนี้ครับผมจะมีเสน่ห์นะครับเสน่ห์ก็คือจะเป็นของเขาครับผมเขาจะ สวยมากนะครับก็เป็นลักษณะเด่นของควายแม่นี้เลยนะครับก็ถึงจะไม่สูงมากครับผมแต่ก็จะให้ในเรื่องความอ่างนะครับผมความใหญ่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าเรากำลังทำท้องอยู่นะครับก็สถานะผสมแก้วฟ้านะครับผมก็ผสมแก้วฟ้านี้ก็คือผ่านรอบแล้วนะครับผมเป็นรอบสองนะครับก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ไม่มีวี่แววที่จะเป็นสัตว์นะครับก็อีกประมาณสัก เออสิบกว่าวันนะครับผมก็จะ confirm ท้องด้วยเครื่องอัลตราซาวน์นะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะท้องหรือไม่ท้องนะครับอืมก็เป็นสายอีสานเลยนะครับผมก็ ยังขาดความสมบูรณ์นิดนึงนะครับผมแต่เรื่องความสวยความเสน่ห์ของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเป็นควายไทยโบราณสมัยเก่านะครับก็เป็นควายที่อนุรักษ์และพัฒนาไปนะครับผมให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูไปนะครับเพราะว่าควายทุกวันนี้ที่มีลักษณะเขาแบบนี้นะครับผมหายากมากๆเลยนะครับอืมก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผมฝากติดตามแม่ทองกวาวด้วยนะครับผมกับส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับสถานะ ผสมแก้วฟ้าไว้นะครับผม ก็ฝากลุ้นอีกทีหนึ่ง